ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ข้ามภูผานมาขึ้น ฟังเสียงฝนสะอื้น ฟังเสียงลมพัดอู ปานเสียงสู้ ฮ้องสั่งแฟน เอิ้นสั่งแฟน ละนา แดนแผ่นดินอีสาน อยู่ยั่งยืนนานแต่กาลก่อนมา แม่โขงกอดแคว้นไทยเฮา ตู่ข้อยตู่เจ้าลุงป้าน้าอา พริกเฮือนเหนืออันว่าเกลือเฮือนใต้ พึ่งพาอาศัยละข้าวน้ำสามปลา ข้าวน้ำละข้าวน้ำสามปลา ม่วนซื่นโฮแซวแม่นแล้วอีสาน ถึงดินกันดารแห้งโหยโรยรา แต่ใจของคนบ่หม่นบ่หมอง ตุ้มอ้ายตุ้มน้อง ที่ดึงดึงหา น้ำอกน้ำใจและแขกไปไทยมา ต้อนรับเหมือนว่าเป็นพี่น้องซุ่มแซว พี่น้องละพี่น้องซุ่มแซว จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญ คือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้ง น้ำชีน้ำปาว น้ำพองน้ำเลย น้ำก่ำแม่เอ๋ย ชุ่มเย็นทุกแห่ง เสียงแคนเสียงซอละอ่อนอ้อยอ่อน อ้อยอิงสำอ้อย ฟังแล้วมีแฮง ดอกตูมดอกจาน บานเบ่งยวนเย้า และดอกกาสะเดา และดอกกาสะแบง บ้านเฮาเมืองเฮา แต่เก่าแต่ก่อน เป็นตาอ่อนซ้อน อยู่ดีมีแฮง โอ้ย แต่มาบัดนี้ปนปี้กันหลาย ข้าวของว่าควายละบ่ได้ไปจากแหล่ง เป็นจั่งใดน้อ อีพ่ออีแม่ หากินล่อแล ขาดข้าวขาดแคลน เสียงลำกะบ่แน่น เสียงแคนกะบ่หวาน กับลำอีสานให้มันโหยโรยแรงฟังเสียงเพลงนี้จงอยู่มีแหงชื่นบานทุกแห่งเด้อพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา
เสียงปรบมือการต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานในพี่น้องครับ
ครับขอบคุณเลยครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือรางวัลนำใจทุกบาทสุดต่างที่มอบให้นะครับผมครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกคนนะครับ ครับสวัสดีครับผมโอ้ยย้วย ครับผม <laughs> ครับดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาหาพี่หาน้องชาวหนองสองห้องอีกปีหนึ่งนะครับปีของหันก็ได้เว้นไปปีนี้ได้มีโอกาสมาหาพี่หาน้องก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่ยังคิดฮอดคิดถึงยังให้ความมักความแพงกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์คิดฮอดพี่น้องเจ้าหนองสองห้องอยู่ตลอดเวลาผ่านไปผ่านมาก็เห็นหม่องเคยเล่นหม่องเคยอยู่ครับก็ต้องขอบคุณไปยังท่านผอ.โรงพยาบาลนะครับ
คือวางสั่นพ่อ
ที่ปล่อยให้คนไข้มานั่งเกาะหน้าต่างเบิงหมอลำในมือนี้นะครับ มื้อนี้คนไข้ฟื้นเบิดได้มื้อนี้
มื้อนี้มีชีวิตชีวาได้ฟังหมอลำม่วนซื่นไปนำกันนะครับ
ผู้ลางคนบ่ป่วยเดี๋ยวเลือกป่วยมืองานงิ้ว
นี่คือวางสั่นพ่อ
เพราะว่ามีหม่องเบิ่งดี
เนาะ แต่ว่าขอบคุณหลายๆพี่น้องชาวหนองสองของพี่น้องเมืองขอนแก่นครับมื้อนี้ตั้งใจนะครับ มาเบิ่งหมอลำเบิ่งคักอีหลีเด้อพ่อ เบิ่งแบบว่าเบิ่งอีหลีอีหลีเนี่ยก็จังว่าผู้ลางคนทั้งเบิ่งเอาทั้งนั้นนอนเบิ่งหมอลำก็มีเด้อบ่เนี่ยพ่อ
ใส่ดอกนี่
ปาดห้องหอดผ่าย่างดีเพื่อแล้ว
โอ้ยเขาเจ้าทาเบิ้งหมอลำอะไรเขาเจ้ามาทาเบิ้งหมอลำอันนี้พี่น้องมาเบิ้งตั้งแต่วินาทีแรกฮอดวินาทีสุดท้าย
ครับ ครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่พี่น้อง มาให้การสนับสนุนแลกให้กำลังใจกับศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านของเฮาครับโดยเฉพาะสมัยนี้นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เจนใหม่ครับตั้งแต่
ครับ